เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ครูโด่งก็ต้องพูดจริงๆนะครับว่าครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่เก่งกาจอะไรมากมายก็อาศัยว่า เราเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรก็มาอยู่9 ปี 9 ปีกว่าประกอบกับครูโด่งเป็นครูสอนการดีไซน์แม่พิมพ์ก็คือเกี่ยวกับเครื่องปั๊ม แต่ว่าของครูโด่งนี่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องฟู้ดนะครับฟู้ดก็คืออาหารกระป๋องอาหารนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทุกวันนี้ก็ยังมีความสุขกับการ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหรียญแล้วก็เก็บสะสมเหรียญอยู่นะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ 25 สตางค์เนื้อทองแดง เหรียญนี้พศนี้นะครับต้องบอกว่าครูโด่งเคยทำคลิปไป1คลิปแล้วก็มี เพื่อนๆทักทายเข้ามาบอกครูโด่งผม มีเหรียญ25 สตางค์เนื้อทองแดงพศนี้ ถ้าครูโด่งซื้อจริงผมเอาแค่ 5,000 บาทพอ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท ครูโด่งก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ถ้าพี่มีจริงถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ แล้วครูโด่งให้ 10,000 บาทเลยไม่ต้อง 5,000 บาทครูโด่งให้เกิน1เท่าด้วยขอให้พี่มีจริงเถอะ เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญ25 สตางค์เนื้อทองแดงพศนี้นะครับ ครูโด่งรับซื้อ 10,000 บาทต่อ1เหรียญ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ25 สตางค์เนื้อทองแดงของรัชกาล ที่9เหรียญ25 สตางค์มี2แบบนะครับก็คือแบบที่เป็นเนื้อทองเหลือง แล้วก็เนื้อทองแดงเห็นไหมครับนี่เนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงนะเนื้อทองเหลืองก็จะเป็นพระเศียรเล็ก เนื้อทองแดงก็จะเป็นพระเศียรใหญ่ ครูโด่งทำคลิปออกไป1คลิปนะครับว่าเหรียญดูให้ดีนะครับเหรียญ เนื้อทองแดงพ.ศ.นี้นะครับดูนะครับเหรียญ25 สตางค์เนื้อทองแดงพระเศียรเล็ก ปีพุทธศักราช 2544 นี่ครับผมใครมีเหรียญเนื้อทองแดง พระเศียรเล็ก ปี 2544 ครูโด่งรับซื้อ 10,000 บาทขอให้มีจริงเถอะขอให้มีจริงเถอะครับ 10,000 บาทครูโด่งรับซื้อ ใครมีเหรียญสลึงเนี่ยเก็บเอาไว้เยอะๆเนี่ยเก็บเอาไว้เยอะๆนะครับลองมาพลิกดูนะครับถ้าเกิดด้านหลังเป็นปี 2544 แล้วก็ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กครูโด่งรับซื้อยืนยันมีจริงรับซื้อจริงแน่นอนครับ นี่นะครับอ้อเดี๋ยวทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ให้หน่อยนี่นะครับส่งมาที่โด่ง SC 2375เป็น LINE ID แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มี QR code ยืนยันนะครับมีจริงเรารับซื้อจริง แน่นอนเห็นไหม นี่ครับผมคลิปนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่แจ้งว่ามีรับซื้อนะครับ คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.